ชุบ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวเกาะเกร็ดนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เที่ยงห้าสิบแล้วนะคะ รถในวัดเนี่ยจะเต็มเราก็ต้องหาที่จอดรถตามที่เขาให้รับจอดอะส่วนมากก็จะตกคันละสี่สิบบาท ประมาณนี้ เราได้ที่จอดรถแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย ที่จอดรถเต็มมาจอดไกลนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่วัดสนามเหนือเพื่อที่จะขึ้นเรือไปเกาะเกร็ด ทางลงเรือไปเกาะเกร็ดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนี้ ขึ้นเรือนะคะ ถึงเกาะเกร็ดแล้วนะคะ นั่งเรือนานมาก ไม่ถึงหนึ่งนาทีประมาณสามสิบวิได้ คนเยอะมากอ่ะทุกคน วันอาทิตย์ไง ร้อนมากทุกคน คนละสามบาท ประเดิมมื้อแรกขอเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนนะคะ เพราะว่าตอนเที่ยงยังไม่ได้กินข้าวมา จะหาอะไรที่แบบหนักๆท้องกินก่อน อันนี้เดี๋ยวเราจะมื้อแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนนะคะ ขึ้นฝั่งมาเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาอย่างเงี้ยก็จะเป็นทางที่เราจะออกไปหาของกินได้นะ ด้านขวาน่าจะไปตลาดอะเรามาทางด้านซ้ายก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของกินนะคะ ด้านซ้ายก็จะเพียบน่ากินอยู่ กินเตี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขนมถ้วยคู่เดียวพอนะ มันยังร้อนอะ เดี๋ยวเราจะเช่าจักรยานนะคะ คันละสี่สิบบาท ในการเช่าจักรยานก็คือเราต้องแลกบัตรหนูว่าจะถามอยู่ว่าเกาะเกร็ดเนี่ยมันเปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันนะคะร้านเราเปิดทุกวันนะแต่ว่าของขายมันจะเปิดเน้นวันหยุด
วันเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ ใช่วันหยุดนะคะจะเลิกค่ะ
แล้วมันจะปิดตอนไหนอะคะ มีปิดเกาะไหม
ถ้าของขายจะปิดประมาณหกโมงเย็น
หกโมงเย็นหนึ่งคันซ้อนสองคนได้หนึ่งคันซ้อนสองแต่ต้องดูน้ำหนักด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำหนัก
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานนะคะ โอ้ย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 กล้องนะคะเขย่านิดหน่อย น่ากินมาก ถ้าขึ้นเรือมา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ขึ้นฝั่งมา แล้วมาทางด้านขวา เลี้ยวขวาก็จะมีตลาดนะคะ บนเกาะเกร็ดมันมีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่
กินขนมลุงแล้วไม่ร้อนนะถ่ายรูปได้แต่ถ่ายใจลุงไม่ได้เพราะใจไม่ว่าง
โอ้ยคนนี้จองใช่ไหม
ของลุงจะมี ของลุงจะมีหมากฝรั่งปลาดาวดองเค็มปลาแดงงูตุ๊กตาบาร์บี้ท็อฟฟี่วาลาโรลี่ปั๊บขนมตัวอ่อนตุ๊บ
<laughs> ขายดีไหมลุง
ดีครับขายดีครับถ้าซื้อนมลุงแล้วจะรวยเห็นไหมเขาบอกว่าพันยาบอกถ้าซื้อนมลุงแล้วจะรวยผมมาให้น้องเหรอ
จริงปะเนี่ย ฝากร้านได้อะฝากร้านหน่อย
ฝากร้านได้อันนี้ร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคเป็นของฝากเกราะเกร็ดครับผมขอบคุณครับ
เออ ขอบคุณ
โชคดีโชคดีลูก
เออค่ะ เออลุงตลกอะลุงบอกว่าเคยไปออกรายการชิงร้อยชิงล้านด้วย แล้วลุงบอกว่าได้มากี่แสนนะสามแสนสุดยอดเลยนะคะ แต่เข้ามาด้านในก็คนไม่ได้เยอะมากนะ สมัยก่อนมันมันจะแน่นเอียดกว่านี้ ก็จะมีของขายนะคะ ขายอะไรคะเนี่ย
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างเลยเหรอ <laughs> ว่า
เขาเก็บว่าวจ้ะเขาเก็บเขาเก็บงานก็มีนะคะ
เขาเกี่ยวว่า
ดูก่อนได้ค่ะ
ลืม นี่เรายังไม่ได้ซื้อสักร้านนึงเลยอะทุกคน แซวพ่อค้าแม่ค้าไปเรื่อย นี่ มันเป็นทราย
จะเป็นทรายธรรมชาตินะคะ ไม่มีอะไรเจือปน
อันนี้คือศิลปะจากทรายนะคะ ในเกาะเกร็ด มีร้านเดียวใช่ไหมในเกาะเกร็ด
มีร้านเดียวค่ะ
ชื่อว่าร้านเกาะเกร็ดอัศจรรย์ภาพทรายนะคะขอบคุณนะคะ
ใช่
อันนี้เรียกขนม
ขนมไข่ปลาจ้ะ
ไข่ปลาเหรอคะนี่ร้านคะ
มิสวรรค์
นิสวรรณเกาะเกร็ดนะ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมอุดหนุนได้ ขนมลูกตาล
ขนมไข่ปลาจ้ะ
ขนมไข่ปลาเนี่ย ขนาดพูดชื่อขนมพูดผิดเลย นี่นะคะ เจ้าของร้านใจดีให้เราชิม ร้อนไหมอะ เอาเลยนะคะ
คลาสสิกเลยนะ
อืม เฮงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านถ่ายภาพที่ระลึก ห้าสิบ บาทเรารับได้เลย มันจะให้ฟีลลิ่งแบบไหนอะคะ
ออกมาตามนี้เลยคุณน้องนี่อ่
อ๋อ อารมณ์เหมือนว่าเราอยู่ในสมัยอดีต
<laughs>
ย้อนยุคอะไรอย่างงี้ปะ นี่ รูปบวกกรอบนะ แบบนี้ ร้อยยี่สิบ โอ้ยน่ารักดี เอาหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อยนะคะ
นะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอะไรค่ะหนึ่งสองสามยืด
ดูออกไหมทุกคน เอารูปนี้แล้วกัน อันนี้
ได้
ก็คือหนึ่งร้อยได้รูปด้วยแล้วก็ใส่กรอบด้วยโอเค
หนึ่งร้อยได้รูปและกรอบโชคให้
เสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับของคุณน้องหนึ่งร้อยสองร้อย
เมี่ยงคำมาละสิบบาท
สิบบาท
กินได้เลยใช่ไหม
กินได้เลย
ขายมานานยังคะ
หกสิบกว่าปีแล้วครับ
อืม อืม อร่อย
ว่างๆมาเที่ยวเกาะเกร็ดกันนะครับเมี่ยงคำอร่อยจ้า
ในเกาะเกร็ดนะคะ ก็จะมีคาเฟ่ด้วย มันจะอยู่ตามซอย ส่วนมากก็จะมีคาเฟ่แบบห้อยขาริมน้ำอะไรประมาณนี้ ร้านก็จะดีๆ สวยๆเยอะนะ คลาสสิกเยอะ ร้อนนะเดี๋ยวแวะ ชื่อว่าอะไรวะ ยี่สิบเจ็ด คาเฟ่หรือ ยี่สิบเจ็ด โอเค เดี๋ยวไปสั่งน้ำกินก่อนนะคะ ก็จะเป็นโลโก้แบบนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด คาเฟ่บ้านเกาะเกร็ดนะคะ บรรยากาศดีมากนะ นั่งได้ชิล เขาบอกว่าเรือนี่ค่ะ ข้างในมีสอนทำปั้นดินเผานะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปปั้นดินเผากัน เดี๋ยวเราจะมีน้องหมาต้อนรับแล้วด้วยกัน นี่ เราต้องใส่ผ้ากันเปื้อนใช่ไหม
นี่ขั้นแรกเลยนะ
เปื้อน ขั้นแรกเลยนะคะ
ทุบนี้ตรงกลางเนี่ยปุ๊บแรงๆ
นี่วางมือให้ดีเลยแล้วก็จับบีบ กลาง
ให้ดินอยู่ตรงกลางเดี๋ยวนะตรงกลางเลยเออหนูจะดันกลางไปยังไงวะเนี่ยหนูยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันอยู่ซ้ายขวาหรือมันอยู่บนอยู่ล่างโอ๊ยมันยังไม่กลางเหมือนมันจะเอ็นแล้วนะ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะให้ช่างทำให้อยู่ตรงกลางก่อนอันนี้แบบเริ่มต้นนะ ทำมากี่ปีแล้วอะคะ สี่สิบปีอยู่นี่อะนะไม่ได้ไปไหนเลย บรรยากาศตอนเย็นที่รังนกนะคะคาเฟ่ชื่อว่ารังนกสภาพคือไม่ไหวแล้วแต่ชิลดีนะตรงนี้ทุกคนก็จะไปถ่ายรูปกันนะคะข้างบนก็จะถ่ายรูปได้ เดี๋ยวก่อนกลับนะคะเราจะมาจะกินเตี๋ยวนะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วเหลือแต่เครื่องดื่มจะไปหาอะไรหนักๆก่อน ตอนนี้ก็ยังอยู่เกาะเกร็ดนะคะจนเย็นเลยสภาพหน้าคือไม่ได้แล้วกินลมแล้วก็ชมวิวบรรยากาศคือดีมากท่าเรือนะคะปิดประมาณสามทุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือยังมีเวลาอยู่ตอนนี้ก็คือหกโมงเย็นจะได้บรรยากาศแบบวิวดีๆแบบนี้เลยบ๊ายบายเกาะเกร็ด ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะคะขากลับเนี่ยถ้าตอนเย็นเนี่ยจะคนละห้าบาทเกาะเกร็ดเนี่ยก็คือมันมีกิจกรรมอะไรให้ทำมากมายนะวันหยุดเนี่ยแบบไม่ต้องไปไหนไกลก็มาเที่ยวเกาะเกร็ดได้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนเรือแล้วนะคะโอเค ไปละบ๊ายบาย ตอนเย็นคือสวยมากอ่ะ